จริงๆวันนี้ จะมาคุยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ฟังกัน นะครับเกี่ยวกับคดีของลุงพลนิดนึง เผื่อทุกคนอยากจะรู้นะ ผมก็ เมื่อวานก็ยังอยู่มุกดาหารอยู่เลยนะฮะทุกท่านเชื่อผมไหม ผมใช้เวลาอยู่ที่มุกดาหารเกือบ สามสี่ วันนะครับในการไป ส่งมุงส่งหมายให้พยองพยาน นะครับแล้วก็ ไปคัดนู่นคัดนี่ออกมาดู นะครับก็เท่าที่ดูนะฮะเท่าที่ดูก็เห็น เห็น ความ ไม่ปกติอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เห็นความไม่ถูกต้อง อะไรบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับ เอกสารนะครับซึ่งก็ขออุบไว้ก่อน นะฮะ ประเด็นต่างๆมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะหลังจากที่ได้ไปตรวจสอบ ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับในครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบละเอียดทั้งหมดครั้งที่สองไปตรวจสอบละเอียดทั้งหมดนี่นะฮะ ก็ได้เห็นความผิดปกติหลายจุดนะฮะแล้วก็ มีประเด็นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนเกี่ยวเนื่องกัน ระหว่างคดีสองคดี นะครับซึ่งมันจะต้องรอบคอบ นะครับผมอาจจะต้องหอบสำนวน ไปปรึกษากับทีมงานทนายผมอีกชุดหนึ่ง เพื่อขอคอมเมนต์สักหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็อาจจะโทรศัพท์สอบถามไปยัง ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ที่เรานับถือนะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้ผม ผมตั้งเรื่องมาอย่างนี้ถูกต้องไหม นะฮะ ทุกท่านครับวันนี้ลุงพลเองก็ใช้ชีวิตปกติไปก่อนป้าจำลองใช้ชีวิตปกติไปก่อน นะฮะ ปล่อยให้เวลามันเดินไป นะให้เวลามันเดินไป แล้วก็ผมก็คงจะ ดู สำนวน อย่างละเอียดนะครับเพราะว่าพยานของผมมีเยอะมาก นะครับหลายปากนะครับฝ่ายทางโจทก์เองก็ก็มีหลายปาก นะฮะต่างฝ่ายต่างกล่าวอ้างมาเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งผมเองก็คงจะต้องไป ศึกษาในข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงตรงนั้นด้วย เพราะมันมีเอกสารบางอย่างที่ ที่ในขณะก่อนผมจะมานะครับทุกท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คดี ของลุงพลเนี่ยมันมีคดีที่มีทนายอาสามาดูแลก่อนผมจะมา แล้วก็ผมมา ช่วงหลังวันที่ลุงพลถูกจับ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายคนเดิมทำซึ่งผมดูแล้วเป็นทนายรุ่นน้องเยอะมากเลยทนายปีหกสิบนะ ก็ไม่ได้รอบคอบพอสมควร นะครับอาจจะมาในลักษณะเป็นทนายตามกฎหมาย แล้วก็ อาจจะไม่ได้ตรวจสอบอะไรบางอย่างให้กับลุงนิดนึง ซึ่งผมก็ต้องมานั่งตามแก้ดูก่อนว่าจะทำไง นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนผมมาเนี่ย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะมาเนี่ยนะครับ นะครับเอ่อมันก็เป็นปมปมปมบางปมที่ทำให้ลุงพลต้องอึดอัดบ้าง นะครับแต่ก็คงจะจะหาทางแก้ไขดูว่าจะดูยังไงจะถามไถ่กันยังไงจะ ตรวจสอบกันทียังไง นะฮะ นะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ห้าวันมาแล้วครับที่สมเกียรติยุ่งแต่คดีลุงพลเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องขยับไปไหนเลยครับ นะผมไม่ต้องขยับไปไหนฮะ คดีของลุงพลที่ผมตรวจสอบเอกสารนี่นะครับทุกท่านครับเห็นนะฮะ ท่านดูเอกสาร ที่เขาเอาผิดลุงพลทุกท่านดูดิครับ มานั่งตรวจสอบครับทุกท่าน ตรวจสอบนะฮะ จนปวดหัวเลยครับจนผมหงอกขึ้นเลยครับตอนนี้ผมหงอกขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ นะฮะ แต่ก็ ทำเต็มที่ครับเมื่อคืนก็นอนนอนดึก พอหลับปุ๊บตีห้าครึ่งตื่นมา ก็ขึ้นมาอ่านต่อนะครับเราต้องให้ความใส่ใจเอาความสนใจตรงนี้ ซึ่งก็เจอประเด็นที่ ที่ผมดูแล้วมันแปลกแปลกแม่งแม่ง นะครับหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวต้องค่อยๆแกะออกมานะครับ ค่อยๆแกะออกมาแล้วก็นำเสนอต่อศาลไป นะครับผมคงทำงานเต็มที่นะครับทุกท่านนะครับ นะครับทนายความมีหน้าที่นำเสนอข้อมูลทุกอย่างส่งสู่ศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจำเลย นะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของศาลจะตัดสินว่าเออ ข้อกล่าวหาของโจทก์เนี่ยเขาเชื่อถือได้ไหม เออมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยนะฮะ นะครับก็เลยก็เลยเอ่อต้องทำงานหนักหน่อย นะครับส่วนคดีอื่นก็ได้มอบหมายฝากไปยังกับพี่น้องทนายความที่รับงานผมที่สกลนครให้แบกรับไปก่อน วันนี้หัวสมองอยู่แต่เรื่องของลุงพล นะครับหัวสมองอยู่แต่เรื่องของลุงพล และ อีกเรื่องหนึ่งข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่ก็จริงๆก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับ เรียบร้อยครับทุกท่านครับ ออกแล้วครับ หมายออกแล้วครับ หมายอะไรไม่รู้นะ คิดเอาเองครับ หมายออกแล้วครับ นะ นะครับ งานเข้าแล้วครับงานนี้นะครับหมายออกแล้วครับ นะครับเอ้ย นั่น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 มีคนเดาเดามีคนเดาเดา นะออกแล้วครับออกแล้ว นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ เรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะครับ นะฮะ แล้วก็ งานนี้ก็ไปสู้กันนะครับผมไม่ อยู่มุกดาหารมาห้าวันแล้วครับไม่ได้กลับบ้านเลยครับนี่ก็นอนโรงแรมอยู่เนี่ยครับอยู่มุกดาหารเนี่ยครับ ไม่ได้กลับบ้านเลยครับ นะครับ รอส่งหมายคัดเอกสารออกไปพบเจ้าหน้าที่ไปตามหาดูซิว่าเอ๊ะหมายมันออกยังบอกว่าถามที่ศาลแล้วนะครับ หมายออกแล้วครับ ฮะหมายออกเรียบร้อยแล้วครับก็ปล่อยเป็นเรื่องหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่เขาต่อไป ทุกๆท่านครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลทั้งหมดนะครับ เอ่อ ก็ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวกรรมมันคงทำทำตามหน้าที่ นะครับ อ๋อเหรอรู้แล้วหวยออกที่ใคร <laughs> เราก็ทำไมทุกคนตีความกันเก่งมากเลยนะ นะ ทำไมไม่ตีความเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้มามาบอกผมด้วยผมจะได้ซื้อ แต่ทำไมเรื่องนี้ตีความกันเก่งจังเลยใครพูดตรงนั้น นิดนึงตรงนี้นิดนึง ตีความเก่งเลย นะฮะน้องกระทะด้วยนะนั่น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 มีการเล่นเล่นคำด้วยนะน้องกระทะด้วยนะ นะ อ่าผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับมีแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ดี ผมไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้วว่ามันออกไม่ออกมันบอกออกแล้ว นะหวยออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วนะครับสลากกินแบ่งออกแล้ว ผมเองเนี่ยก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปออกหมายหรอกครับเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ผู้ออกหมายเขาก็แจ้งมาว่าเออก็ได้เสนอต่อศาลมาแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่าก็ชี้แจงกับทุกท่านประมาณนี้นะครับว่าเนี่ยสำนวนคดีของลุงเนี่ยผมก็มานั่งอ่านเนี่ย เอามาแกะลายแทงเป็นปึกเลยครับทุกท่านเลย นะครับแล้วก็รายงานให้ท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของหมาย นะครับของหมายนะครับซึ่งก็ว่ากันไป นะครับก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปก็แล้วกัน อ่า